ก็ขอเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะครับแนะนำตัวคนแรกผมต้อม นิรันดร์หรือว่าต้อมธนพลซึ่งเป็นพระเอกลิเกด้วยแล้วก็ในบทเรื่องนี้ได้รับเชิญมาเป็นพ่อครูจอมแต่ขออภัยด้วยนะฮะวันนี้อาจจะงงกับ look character ที่เล่นในละครเพราะว่าผมเองไม่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มครับผม ไม่รู้ว่าต้อง ไม่รู้ว่าต้องแต่งชุดเพราะว่าในนั้นกับตอนนี้คือคนละอย่างคนละอย่างนี้เลยเพราะว่าในบทเล่นเป็นครูแล้วก็ได้ปรับ character ตัวเองลงโดยการที่แบบใส่ติดหนวดดูแบบเป็นสุขุมดูแบบคนผู้สูงอายุเลยที่แบบน่าเกรงน่าเกรงขามเลยอ่ะแนะนำตัวต่อไปดีกว่าครับ
สวัสดีครับแอมแปร์กิตพลเรือครับรับบทเป็นเดชครับในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นคนขี้เมา เมาอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยครับ
ฉีกเลย
ต่อเข้าเดินเข้าต้องเข้าในหน่อย
อ่าซ้อนไหล่ซ้อนไหล่กัน
สวัสดีค่ะพันพันนะคะทิพย์ติตามหาชาริยาพิชาค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นเดือนค่ะเดือนก็จะเป็นหลานสาวของ
พ่อครูจอม
ก็เป็นพี่สาวของแม่เอกด้วย ก็ character นะคะก็จะเป็นแบบสาวแบบ ซ่าซ่าซนซนร่าเริงแจ่มใสอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพันพันด้วยค่ะ
พี่บอยค่ะ
สวัสดีครับผมบอยบอยศุภกิจนะครับก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็น part ปัจจุบันนะครับรับเป็นเอ่อคุณประวิทย์นะครับเป็นคุณพ่อของน้องพอใจจริงๆเล่นคู่กับตุ๊กตาครับแต่วันนี้ตุ๊กตาติดงานมาไม่ได้ก็ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะมิวลลิชา ก็เล่นเป็นบัวนะคะซึ่งบัวเนี่ยก็อยู่ในบ้านคุณจอมเหมือนกันเป็นนางรำค่ะแล้วก็จะมีเรื่องราวนะคะข้างในนี้นะคะก็มารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบัวได้แบบว่าดุไหมดุเด็กๆไหมหรือว่าแบบว่ามีการแบบสอนรำอะไรยังไง
ใช่เป็นเป็นน้องน้องเมียไหมน้องเมียครูจอม
น่าจะใช่นะคะ
เฮ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
ใช่
คนนึงลืมนางรำนางรำ sorry
ในชีวิตจริงก็เป็นนางรำอยู่แล้วด้วย
ใช่
เด็กนาฏศิลป์อยู่แล้วนะคะ
ต่อค่ะต่อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเต้ปฏิพัฒน์นะครับในเรื่องนะครับก็รับบทเป็นเถ้าแก่เจ้าของโรงสีนะครับเป็นเอ่อเป็นลุงเป็นลุงของพระเอกของเรานะครับแต่ว่าจะมีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงเอ๊ะทำไมฐานะถึงแตกต่างกันต้องรอติดตามชมนะครับ
ต่อลูก
สวัสดีครับสนุกเกอร์ศิลปินนะครับในเรื่องครับบทเป็นอันธพาลของเรื่องครับเกเรครับเรื่องนี้เนาะ
ตัวร้ายบ้างนะ
เป็นตัวร้ายตัวร้ายครับฝากติดตามด้วยนะครับ
พี่ต้อมเป็นตัวแทนหน่อยค่ะ
ครับ
ตัวแทน
เป็นตัวแทนเชิญชวนหน่อย
ก็ฝากฝากละครเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีครบรสเลยและอย่างหนึ่งคือต้องก็ภูมิใจที่ตัวเองได้มาร่วมเรื่องนี้ด้วยเพราะมันเป็นสิ่งใกล้ตัวเพราะตัวต้อมเองกับเป็นลิเกก็พยายามผลักดันศิลปะ วัฒนธรรมให้มันอยู่กับเด็กเจนใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับนาฏศิลป์เหมือนกันมันก็เลยไม่ได้ไกลตัวก็เลยแบบตกปากรับคำเรารับมาเล่นเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยฝากเอาไว้เพราะว่าในเรื่องนี้สอดแทรกมันจะมี keyword คำพูดในหลายๆฉากที่มันเกี่ยวกับเด็ก gen ใหม่และคนรุ่นเก่าในสมัยโบราณว่าตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันศิลปะวัฒนธรรมไทยมันยังคงอยู่ กับคนรุ่นใหม่หรือไม่แล้วเราจะอนุรักษ์อย่างไรซึ่งประเทศไทยเราก็ยัง กำลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ถูกต้อง
กำลังให้ทุกอย่างมันมันร่วมด้วยกับร่วมสมัยเข้าไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับ ไวซ่าท้ามิตินะครับซึ่งเป็น โปรเจกต์ละครอีกอย่างที่อยากให้ทุกคนช่วยติดตามเพราะว่ามันมีครบรสเลยนะครับแล้วก็ยังมีนักแสดงตัวน้อยๆหลายๆคนที่น่ารักมากในตอนที่ถ่ายทำเนี่ยเด็กๆทุกคนให้ความร่วมมือน่ารักมากแล้ว
จริงเหรอได้ข่าวว่าเด็กร้องไห้
อ่ะ คือก็ขอโทษด้วยที่ทำเด็กพังไปหลายคนมากตอนที่เข้าซีนจริงๆด้วย
พอเห็นหน้าปุ๊บร้อง
คือด้วยด้วยด้วยผิดที่ต้อมเองที่ไม่ได้ไปเวิร์กช็อปกับละลายพฤติกรรมน้องๆแล้วมันมีบางฉากที่เราต้องดุเด็กจริงๆอ่ะเป็นครูแล้วเราก็ไม่ไปเล่นกับเด็กเลยเพราะเราใช้จิตวิทยาในการที่ว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเด็กจะไม่กลัวเราถ้าเราไปเล่นกับเด็กก็ไม่เข้าใกล้เลยพอถึงเข้าฉากปั๊บ take หนึ่งก็แล้ว take สอง take สามพังเลยเด็กร้องไห้ร่วงไปทีละคนละคนละคนสรุปต้องไปโอบก็จะกลับมาถ่ายได้ ก็เลยอยากฝากด้วยเพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ให้ดูในละครเรื่องนี้นะครับจะ on air วันที่
เก้า
เจ็ด
อ๋อเจ็ด
เจ็ดจุดศุกร์ที่เจ็ดพรุ่งนี้แล้วค่ะ
อ้าว
อ่
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่ง
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เจ็ด
า
นี้ค่ะเที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืน
ใช่ในเวลาเที่ยงคืนอาจจะดึกไปสักนิดนึงแต่อยากให้ดูนะครับแล้วก็จะมีย้อนหลังด้วยสามารถดูย้อนหลังได้ฝากติดตามละครไวซ่าท้ามิตินี้ด้วยกันแล้วกันครับ
วันที่แปดมีรอบกาล่าด้วยนะครับที่โรงภาพยนตร์
ที่ไหนครับ
เอส เอฟ ครับลาดพร้าว
มีรอบกาล่าที่ภาพยนตร์ด้วยอย่าง เรียนเชิญสื่อมวลชนด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ